กำลังแพ็คของส่งครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสบู่ beez soap เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มี โปรโมชั่น ซื้อสบู่ beez soap 1 ก้อน นะครับ สบู่น้ำใสจากสมุนไพรธรรมชาติกว่า 20 ชนิด ครับก็มีส่วนผสมของ สะระแหน่ใบบัวบกนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันต่างๆนะ สั่งซื้อสบู่ beez soap 1 ก้อนก็จะแถมคูปองให้ 1 ใบ เอาไว้ลุ้นทอง แหวนทองครับ ทุกๆ 20 ก้อนที่บริษัทขายได้ ก็จะจับแจก แหวนทอง 1 วง แล้วก็สบู่ beez soap อีก 2 ก้อน นี่ก็มีลูกค้าออเดอร์เข้ามาก็จะได้คูปอง เอาสบู่ไปใช้หน้าใสจะได้ลุ้นทองด้วย โปรแกรมแพลนไว้ว่าจะแจกสัก100 วงนะครับ ทุกๆ 20 ก้อนก็แจก ไป แจกวนไป นะครับ พร้อมส่งละ